ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับแคะแซะแงะอยู่ในส้วมไม่ได้เข้าเมื่อกี้ ก็วันนี้นะครับนี่ครับดูนะครับ กล่องสบู่นะครับก็อันนี้นะครับ ไม่ใช่สบู่ถูตูดนะครับสบู่ถูตัวนะครับก็นี่ ก็คือนะครับเอามาวางไว้แบบนี้นะครับไม่มีที่ไว้ นะครับสบู่นะครับที่ไว้สบู่นะครับก็ต้องมีรูนะครับเพื่อที่จะให้น้ำเวลาเราใช้นะครับน้ำมันออกไปนะครับแต่เอามาวางไว้ตรงนี้นะครับนี่แบบนี้นะครับมันก็จะ บางทีมันเผลอไปโดนก็ร่วงได้นะครับก็จะมีการอะไรเก็บก้มเก็บสบู่อะไรกันบ่อยนะครับก็ถ้าอาบคนเดียวก็ไม่เท่าไหร่ถ้าอาบสองคนนะครับ อ่ะเข้าเรื่องเลยนะครับก็นี่นะครับแคะแซะแงะนะครับก็ซื้อมานะครับอันนี้นะครับราคา29 บาทนะครับผมนี่29 บาทนะครับก็ จริงๆแล้วเขามีเป็นปูนนะเป็นเขาเรียกเป็นอะไรนะพี่นุ้ยเป็น สุขภัณฑ์ นะครับก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับแต่อันนี้นะครับแคะแซะแงะนะครับจะมาแนะนำนะครับว่า วิธีการเจาะผนังแต่อันนี้ไม่ต้องเจาะนะเนี่ย จริงๆไม่ต้องเจาะหรอก ไม่เจาะใช้ได้นะครับอ่ะคลิป อ่ะนะครับ นี่ครับแกะนะครับ นี่จกตรงนี้แทงไม่เข้านะครับผม
เขามีที่แกะข้างๆอ่ะ
ก็ เหนียวนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับก็ สวยงามนะครับนี่
ผู้หญิงทำไม
อันนี้คือ ตัวดูดนะครับผมเนี่ย
สุญญากาศ
ตัวดูดสุญญากาศนะครับก็ พอดูดเสร็จนะครับก็จะใส่ลักษณะแบบนี้นะครับ จะได้ไหมเนี่ย ใช้ได้ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับงัดกันนะครับ เอามางัดกันนะครับนี่แบบนี้นะครับ นะครับด้านนี้นะครับก็ต้องใช้น้ำเจือสักหน่อยนึง อย่างนี้ไม่โดนไม่โดนไม่โดนนะครับ นี่โอ้ครับนี่น้ำมีอยู่ในห้องน้ำนะครับนี่นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเราออกยังไม่ทันจะดึงเลยนะครับนี่นะครับ39 บาทนะครับทำสุญญากาศอ๋อเขายังไม่ได้ดึงนะครับนี่อย่างนี้ เอ้า หมดกัน
39 บาทอ่ะ
ก็ เขาเรียกว่า มันไม่มีอยู่จริงนะครับผมนะไม่มีอยู่จริงนะครับจริงๆเลยนะครับอ่ะไม่เป็นไรไม่อยู่ก็ไม่เป็นไรแค่สิ่งนี้ทำใจไว้แล้วนะครับเพราะว่านะครับการที่ จะเอามาแปะอย่างเงี้ยมันไม่มีอยู่จริงๆเนี่ยนะครับผมก็อ่ะเราก็จะมาอันนี้ไม่ใช้นะครับไม่ใช้เดี๋ยวเอาไปคืนเขาน่าจะได้สัก5 บาทนะครับผม30เท่าไหร่นะพี่ด้วย
29
29 บาทนะครับผมอ่ะทีนี้นะครับแคะแซะแงะนะครับก็ ทำใจไปแล้วนะครับ ว่ามันจะติดไม่อยู่เพราะเห็นเวลาซื้ออะไรพวกที่มาแปะกระจกหน้ารถอ่ะไม่อยู่หรอกอยู่แป๊บเดียวนะครับนี่นะครับก็จะใช้สกรูปลายสว่านแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับถ้าธรรมดาถ้าเจาะห้องน้ำนะครับ ก็จะต้องใช้สว่านดอกสว่านนำไปก่อน แล้วก็ใช้สกรูอย่างนี้สกรูเกลียวปล่อยอะไรนี้มาใช้แทนนะครับ ก็อันนี้นะครับแค่นี้นะครับ ก็จะเอาไว้ตรงนี้นะครับ เวลานั่งถ่ายนะครับ ก็จะไม่โดนนะครับบางทีเอาไว้วางโทรศัพท์บ้างนะครับผมก็นี่นะครับ ก็วิธีการนะครับไม่ยากแบบนี้เลยนะครับ เราไม่เจาะให้ตรงกระเบื้องนะครับ เราจะหา ร่องอันนี้ก็แล้วกันนะครับนี่แบบนี้นะครับ นี่นะครับ เวลาใช้นะครับนี่แบบนี้นะครับ สว่านตัวนี้นะครับ มีระบบกระแทกด้วยนะครับนี่ เวลายิงเข้าไปนะครับนี่จะดังอืดอืดนะครับ แต่ถ้า เราทำธรรมดานะครับ ก็เจาะผนังธรรมดานะครับ ไม่ต้องอืดนะครับ จะไม่มีเสียงอืดเนี่ยจะฟืดเฉยๆนะครับ จะไม่กระแทก อันนี้กระแทกนะครับผมอ่ะนี่ครับวิธีการเจาะนะครับ แบบนี้เลย ง่ายไหมพี่น้อย
ง่าย
นี่นะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ แน่นด้วยนะครับเขาเป็นเกลียวนะครับ นะอันนี้เราถอยมาก่อนนะครับ เพื่อที่จะมาเจาะตัวนี้นะครับ เจาะทำไมพี่นุ้ยถามดิ
เจาะทำไม
ก็ถ้ามันไม่มีรูมันจะเข้าไปไม่ได้ นะครับก็เราจะเอาตรงนี้เลยนะครับ
ตรงดอกไม้น่ะเหรอ
เอาสองรูดีกว่านะเอาสองรูอ่ะ นี่นะครับก็จะใช้ ตัวนี้เหมือนกันนะครับทำเป็น ตัวเจาะแล้วกันนะครับเนี่ยแบบนี้ นะครับ ไม่ต้องกระแทกแล้วสิ
ไม่ต้องกระแทกเปลี่ยนระบบเปลี่ยนระบบ
เป็นระบบให้ไวนะครับ นี่นะครับเราก็เข้ารู โอ้ยังเข้ารูไม่ได้นะครับ
ต้องเจาะอีกรูนึงไง
ต้องเจาะอีกรูหนึ่งนะครับต้องเจาะอีกรูหนึ่ง ไม่เป็นไรนะครับนี่เราก็เปลี่ยนมาระบบกระแทกนะครับ ที่เปลี่ยนมานะครับนี่ ตัวนี้นะครับจะต้องอยู่ตรงศูนย์กลางของตัวสว่านนะครับ
ค้อน
มันจะเป็นลักษณะแบบนี้เดี๋ยวเราขอ
บางคนไม่รู้กระแทกเป็นยังไงลูกค้อนนั่นเอง
ลูกค้อนนะครับผมนี่แบบนี้นะครับ เราก็กะเอานะครับนี่แบบนี้เลยครับไม่ยากนะครับ ก็เจาะ นี่นะครับถอดออก นี่นะครับ ก็ไม่ยากนะครับ เรา ก็กลับมาใช้ ธรรมดานะครับ แล้วก็เจาะที่ตัวนี้เลยนะครับ นี่นะครับเอา ไม่กงไม่กงไม่กง เอาไม่กงไม่กง นี่นะครับ นี่นะครับเกิดความร้อนนะครับมันถึงเข้านะพี่นุ้ยเนี่ย โอ้โหดังจวดจวดเลยนะ โอ้โห เนี่ยพี่นุ้ย
อยู่แล้ว
เนี่ยแก้วเลยนะนี่นะครับ ก็สว่านนะครับตัวนี้ไม่ใช้สายไฟนะครับเพราะว่าถ้าลากสายไฟในห้องน้ำไฟอาจดูดได้นะครับผมก็นี่ครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นสกรูปลายสว่านนะครับ นี่ครับแบบนี้นะครับสบู่วางแบบนี้ นะครับ จริงๆแล้วนะครับถ้าใช้ของเขานะครับเนี่ย แบบนี้นะครับ ก็จะสวยงามเหมือนกันนะครับเนี่ยแบบนี้ นะครับ สวยไหมพี่นุ้ย
ก็หลุดอยู่ดี
สวยมันหลุดแต่เกะกะด้วยนะครับผมก็อันนี้นะครับแคะแซะแงะนะครับก็เอาวิธีการ ยิงผนังห้องน้ำที่เป็นกระเบื้องเป็นกระจกแบบนี้นะครับถามว่านะครับว่า ทำไมถึงเจาะตรงร่องนี้นะครับผมก็กันกระเบื้องแตกนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วนะครับถามว่าดอกแบบนี้เจาะกระเบื้องได้ไหมเจาะได้นะ จะห้อยอะไรก็ได้อ่ะเดี๋ยวจะเจาะให้ดูก็แล้วกันนะครับ ก็มีตอนไลฟ์สดนะมี FC นะถามมาเรื่อยนะครับว่า พี่แคะเจาะบ้านให้ดูหน่อยอาสว่านเจาะบ้านให้ดูหน่อยเดี๋ยวเจาะให้ดูนะครับนี่อันนี้ก็คือเจาะห้องน้ำเลยนะครับเผื่อใครจะแขวนเน็กไทเอาตรงนี้ดีกว่า เอาตรงนี้พี่ด้วยเอาตรงนี้ตรงนี้ นี่นะครับก็เราจะเจาะอันนี้เลยนะครับเผื่อใครจะห้อยของเอาไปดูออกมาอย่างนี้นะครับตรงนี้นะครับเผื่อจะห้อยอะไรนะครับนี่นะครับดูนะครับดูว่าเจาะเข้าไหม
อ้าว
โอ้ดอกหลุดดอกหลุดเดี๋ยว
อ้าวทำไมกระเบื้องไม่แตกอ่ะ
ฮะ
ทำไมกระเบื้องไม่แตกอ่ะ
ผม ก่อน
โอ้ยฟังไม่รู้เรื่อง
ทำไมกระเบื้องไม่แตก
อืม
เจาะเป็นไงเจาะไม่เป็นนะพูดทะลุพืชไปแล้วนะครับผมนี่วิธีการเจาะนะครับเนี่ยก็เจาะพืชแบบนี้ นี่แบบนี้นะครับห้อยอะไรก็ได้นะครับอ่ะไหนๆก็เจาะแล้วนะครับเจาะอีกให้ดูอีกรูนึงเดี๋ยวหาว่าฟุกนะครับว่าเอ๊ะทำไมเจาะกระเบื้องไม่แตกนะครับผมนี่ เป็นไงพี่นุ้ย เกี่ยวไหม
โคตรเท่
แน่นกึ๊บนะครับผมก็เป็นวิธีการเจาะสกรูนะครับที่ว่าใครอยากจะห้อยเอาอะไรมาห้อยไว้ในห้องน้ำนะครับก็เป็นอีกวิธีหนึ่งแล้วกันนะครับที่โดยที่เราไม่ต้องใช้ ดอกสว่านนะครับมาเจาะนำนะครับธรรมดานะครับต้องใช้ดอกสว่านที่เจาะปูนนะครับเอามาเจาะนำก่อนนะครับแล้วก็ใส่พุกพอใส่พุกเสร็จแล้วถึงจะมาใส่ สกรูนะครับผมอันนี้ใส่สกรูยัดเข้าไปทีเดียวจบนะครับผม
เขากลัวกระเบื้องแตกไง
เขาโกงเบื้องแตกแต่อันนี้นะครับแค่แงะเอามาทำให้ดูนะครับไม่แตกนะครับผมก็ผมทำได้คนอื่นก็ทำได้นะครับผมทำได้แค่ทำได้ คุณก็ทำได้นะครับผมก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้ยังไงก็อย่าลืมช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ